โอเค นี่เวลาตีห้าครึ่งออกจากบ้านนะครับกำลังจะออกจากบ้านไปทำงานที่จังหวัดแปดริ้ว ทีมงานจะเก็บ Reality ผมให้เห็นว่า one day with โปรยุงเนี่ย one day ในหนึ่งวันเนี่ยเราทำอะไร ในรถตู้คันนี้เป็นรถตู้ legend รถตู้ในตำนานทัวร์ทศ
มีตำนานมากมาย
มีตำนานมากมายอยู่บนรถตู้นี้ต้องบอกเป็นรถตู้ที่ศิลปินแกรมมี่นั่งอ่ะวงซีลลุลาป๊อปปองกูลเดอะมูดวงเคลียร์ใช่ป่ะก็เอาว่าศิลปินในแกรมมี่อ่ะหลายๆวงอ่ะขึ้นคันนี้ เอ้ยมา พี่ต่อพาไปกินอะไรเนี่ย
ก๋วยจั๊บตักหมอ
ก๋วยจั๊บตักหมอ
ใช่ของดีของดีแปดริ้ว
อยากกิน ของดีแปดริ้วอะไปไปไปพี่น้องเลยลงมา
ไป
มีต้มเลือดหมาไหม เออเออเออยิงไม่ทอดมาไม่ใช่ทอดมาตลกเฮ้ยเฮียร้านนี้ร้านนี้เคยกินกับโตสมัยก่อนละเคยออกกองสมัยก่อนที่แกรมมี่นะครับแล้วก็มากินร้านนี้ทีเด็ดร้านนี้นั่นเองเขาบอกว่าไม่อร่อยให้เตะเปลี่ยนได้ไหมนี่รายการเราไม่อร่อยให้ถีบด้วย
เปิดเช้า ทีไหมทีเด็กเสิร์ฟนะไม่เกี่ยวหมด
ถีบหน้าเฮียเนี้ย อ่ามาแล้วก๋วยจั๊บตักหมอนี่ฮะหน้าตาแล้วก็ไม่ได้ไม่ต้องปรุงก่อนนี่ Reality โปรยุงนะโปรยุงชอบกินของข้างทาง เฮ้ยเฮีย อร่อยจริงว่ะหมูกรอบตักหมอหมูกรอบตักหมอ อืม บอกเลยก๋วยจั๊บตักหมอกินชามเดียวไม่เคยพอ
อร่อยครับพี่
ให้น้อย จบ มะขามเทศเราก็ต้องตั้งใจฟังดีวะ
คนละเทศพี่
อืมคนละเทศกันโอเคโอเค
เหมือนนกกระจอกเทศอะนะ
คนละนั่นคนละเทศกัน ก็คล้ายๆคนต่างประเทศอะแหละฮะกินอิ่มท้องละไปลุยต่อไปน้องไป
พี่จะมาโป๊เปลือยอะไรออกนอกสื่อเขาอายเขาเนี่ย
แล้ว แล้วมึงมาแก้
ภาพควรที่จะเห็นภาพดีๆพี่ให้คนมาเห็นภาพอะไรอย่างนี้
นี่ นี่นะบอกนี่โปรดิวเซอร์แกมมี่นะ
ภาพดีๆมีก็ถ่ายก็ได้นะครับอะไรอย่างนี้
อ่า ขอดูหัวนมหน่อย ป้าทุกคนถึงแล้วตอนนี้เราถือโรงแรมที่เราจะมาสัมมนาแล้วนะครับมาถึงปั๊บเนี่ยทีมงานนะครับจะต้องขนอุปกรณ์ไป setting นะครับทั้งกล้องทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กส่วนพี่ยุงเนี่ยจะไปเตรียมตัวก็จะไปแปรงฟงแปรงฟันล้างหน้าก่อนหน้ามันไหมหน้าเขามันไหมเธอ
ยังยังยัง
หน้าโทรมไหม
ไม่โซมฮะ
บ้าโทรมไม่ผมนะเดี๋ยวไปแต่งหน้านิดนึงไปตบตบหน้านิดนึงนะโอเคเฮ้ยฝากเอากล้องลงหน่อยไปตบหน้ากันไปขี้ก่อน นี่คือห้องที่เราจะมาจัดสัมมนาในวันนี้นะครับมาสอนทีมงาน MITSUBISHITHAITADA ที่แปดริ้วนะครับแหมมีเวทีเวทีเป็นแบบ <laughs> เวทีข้าราชการตรงนี้ถ้านั่งกูนั่งปั๊บกูกลายเป็นกำนันเลยนะพี่น้อง set up เดี๋ยวเตรียมพร้อมเดี๋ยวลูกศิษย์เรามาเราลุยกันเนาะ ออสซื้อน้ำพี่หน่อยสิน้ำพี่ดีมากเลยซื้อสองแถมหนึ่งดีมากกินแล้วดีกินแล้วหน้าใสเลยเอาไหมเอาไหมสองแถมหนึ่งไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอุ้ยน้ำเฮียอะไรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ไม่รับหรอกกลัวกลัวด้วยเข้าใจว่าอยู่ๆมาขายมึงรู้จักกูไหมเนี่ยไอ้เฮียนี่ภัยสังคมหรือเปล่านี่คือสินค้านี่คือรถมิตซูของเราอย่าเพิ่งขายมึงอย่าเพิ่งขายเด็ดขาดเลยนะ หลังจากนี้นะเอาน้ำเก็บไว้ข้างหลัง ตอนที่เราเดินทางนะครับอาจจะเป็นโหมดสนุกสนานนะครับกับทีมงานแต่พอไปหน้างานจริงๆแล้วนะครับตัวผมเองเนี่ยจะเปลี่ยนโหมดไปทันตาเลยผมจะสวมวิญญาณเป็นอาจารย์ทันทีเพราะว่างานนี้ครับผมจะต้องเอาความรู้ของผมเนี่ยนะครับมาสอนทีมเซลล์ของ MITSUBISHITHAITADA นะครับให้สามารถทำคลิปวิดีโอสร้าง channel นะครับแล้วก็ทำรีวิวลูกค้าให้เป็นนี่คือเป้าหมายและภารกิจในวันนั้นนะครับ ไปก่อนจะสอนภาคบ่ายต้องทำอีกสิ่งหนึ่งมาขอทำสิ่งนี้ก่อนแปรงฟันเพราะว่าเดี๋ยวพูดใกล้ลูกศิษย์เดี๋ยวจะปากเหม็นภาพลักษณ์สำคัญนี่มึงจะตามกูแม้กระทั่งแปรงฟันใช่ไหม โอเค พร้อมแล้วฮะหน้าสะอาดแล้วแล้วก็ฟันแปรงแล้วไปลุยต่อไป ไป
เดี๋ยวนักเรียนดาวน์โหลดที่ส่งไปในกลุ่มได้เลยนะครับ
นี่คือการทำรายการแบบง่ายๆก็คือใช้ stabilizer นะครับโอเคเอาออกคลิปไป นะครับแล้วจากการพอคลิปมันเสร็จเนี่ยจะมีถังขยะปรากฏมา ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าความรู้ที่เราถ่ายทอดไปเนี่ยนักเรียนของเราทีมงานเซลล์ของ MITSUBISHITHAITADA เนี่ยเขาจะสามารถนำความรู้ในวันนั้นไปช่วยโปรโมทธุรกิจและสร้างรายได้ได้อย่างแน่นอนครับ เฮ้ย ทำลองทำดูทำนะจะได้รอดนะอยากให้ทุกคนรอดนะอยากให้ทุกคนมียอดขายเพราะเชื่อว่าถ้าทุกคนมียอดขายทุกคนจะไปเลี้ยงดูคนที่เรารักได้พ่อแม่เราลูกเราเขารอเราอยู่เฮ้ยเข้มแข็งสู้ๆแล้วเดี๋ยวเรากู้วิกฤตไปด้วยกันนะครับโอเคสู้ๆนะ สู้ๆครับทุกคน สู้ครับ
วันนี้คงไม่ใช่วันวันวันสุดท้าย
ครับ
ยังอยากจะมีโอกาสที่ว่าให้พวกเราเนี่ยได้มามามาศึกษามาขอความรู้เราขอบคุณอาจารย์ยุงด้วยครับ
ครับพี่
ให้มีโอกาสให้พวกเรามาศึกษาขอความรู้ตรงนี้ยังอยากให้อาจารย์เป็นที่ปรึกษากับเราด้วย
ได้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากครับผมที่ให้แนวคิดดีๆ
เมื่อก่อนไม่เคยตัดต่อเป็นเลยค่ะแต่พอมาเรียนเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงก็ตัดต่อได้เลยค่ะ
อาจารย์เขาก็สอนได้รู้เรื่องมากครับ
บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ไม่เคยได้รู้แล้วก็มาเรียนรู้ในวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานแล้วก็อาจารย์ยุงนะครับรวมถึงทุกๆคนนะครับที่ทำให้เรามีวันนี้นะครับ
พอผมได้เรียนรู้จาก โปรดิวเซอร์ยุงครับผมผมรู้สึกว่ามันง่ายมากเลยครับผมรู้สึกประทับใจครับ
สามารถนำไปปรับใช้ในงานที่เราทำหรือว่านำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะแล้วที่สำคัญคือทีมงานน่ารักมากเลยค่ะ
การตัดต่ออะไรเงี้ยคิดว่ามันต้องใช้อุปกรณ์อะไรที่มันแบบมีราคาแพงแล้วมันมันหลากหลายมากกว่านี้ครับพอเรามาคอร์สเนี่ยมันใช้อุปกรณ์ที่แบบอยู่กับตัวเราตลอดนะครับพี่ยุงอ่ะสอนได้แบบเข้าใจลึกซึ้งมากๆครับขอบคุณพี่ยุงมากครับ
MITSUBISHITHAITADA ขอขอบคุณโปรดิวเซอร์ยุงนะคะที่วันนี้มาให้ความรู้ของเราค่ะ
สอนเสร็จ happy มากวันนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมง่วงนอนไหม เฮ้ยทุกวันนี้สนุกมากเฮ้ยสำหรับกูคือเป็นวันที่แบบว่านักเรียนเซลล์ห้าสิบคนเขาตั้งใจนะปิดท้ายคืนนี้ด้วยหมูสะเต๊ะที่มากินโดยบังเอิญจอดรถตรงนี้ตั้งใจจะไปกินอีกร้านหนึ่งแต่สุดท้ายมากินที่นี่อร่อยนะ
อร่อยจนผู้ว่าต้องสั่งอีก ขอสั่งมาเติมเหรอพี่ สั่งสิ
นี่คือความสุขของพวกเราทุกคนไอ้ทศดูหน้าความสุขไอ้ทศมีความสุขป่ะ
ส่งกันบ้านเรียบร้อยยังไหวอยู่
โอเค
เองพี่เบาๆ
ดีมากโอเคนี่คือความสุขของพวกเราก็ใครอยากจะจ้างนะไปที่ไหนคนอย่างผมเนี่ยเงินซื้อไม่ได้นะแต่ว่าจ้างได้จ้างมาก็ไปสอนนะครับทั่วประเทศเลยเรายินดีไปสอนเนี่ยพาน้องๆทุกคนไปขอให้มีอาหารกินขอให้มีรถตู้เย็นๆนะครับแล้วขอให้มีนักเรียนที่น่ารักผมยินดีไปทั่วประเทศครับโอเคในคลิปนี้ลาไปก่อนขออนุญาตกินข้าวนี่คือ One Day with ปอยุงครับ